สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดินทุกคนทุกท่านนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายในหัวข้อที่ว่า คุณจะได้สละโสดในปี 65 ไหมนะคะ คุณจะได้สละโสดในปี 2565 ไหมนะคะคลิปนี้จะเป็นของชาวธาตุดินนะ มังกรพฤษภกันย์นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าในปีนี้ 2565 เนี่ยชาวมังกรพฤษภกันย์ชาวธาตุดินจะได้สละโสดไหมนะคะ คลิปนี้ก็เหมาะกับคนที่โสดสนิทนะคะ หรือไม่งั้นก็มีความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนก็เลยโสด ก็เลยยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีแฟนเป็นตัวเป็นตนเนาะ เอาล่ะชาวธาตุดิน ปี 2565 ชาวธาตุดินจะได้สละโสดไหม Six of Pentacles Ace of Pentacles Page of Cups Eight of Swords Five of Wands นะคะ ใต้สำรับ Six of Wands คุณจะได้สละโสดไหมเหรอ เหมือนภาพขึ้นมาบอกในเชิงที่ว่าคุณเนี่ยกำลัง เอาชนะใจใครสักคนหรือเปล่านะคะ Six of Wands ขึ้นมานะ ปี 2565 เป็นปีที่เหมือนคุณนะคะ กำลัง เหมือนกับมุ่งมั่นกับใครบางคนที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานมากนักนะคะ มันเป็นภาพของการที่แบบเฮ้ยเราอยากเอาชนะใจคนคนนี้นะคะ ประมาณนี้เราอยากเอาชนะใจคนคนนี้นะคะ แต่มันก็มีความสับสนวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะคะ ดูแล้วมันก็ยังไม่ได้ราบรื่น ในบางคนนะคะ ชาวธาตุดิน คนโสด 100% เนี่ย ตัวคุณเองเนี่ย เอาจริงๆนะ คุณก็แบ่งเวลาให้เรื่องเงินนะคะ เป็นหลักใหญ่ใจความสำคัญนะคะ หรือตัวคุณเองก็มีการแบ่งเวลานะคะ ไปให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาเช่นเดียวกันนะคะออมดูแล้วคุณเนี่ย ก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองขนาดนั้นนะ แต่คุณดูมีข้อจำกัด นะคะ ในการที่จะได้สานความสัมพันธ์ตรงเนี้ย เช่น คุณสับสนใจอยู่ นะคะ คุณสับสนใจ คุณยังไม่แน่ใจ คุณดูมีข้อจำกัด คุณดูยังไม่ค่อยเปิดใจนะคะ ให้กับคนคนนี้ นะ สักเท่าไหร่แม้จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะ แม้แต่ว่าถึงแม้ว่าคุณจะดูมีข้อจำกัดหรือยังไม่ได้เปิดใจให้มากนักนะคะ มีความสับสน แต่ดูแล้วออมมองว่าไม่คุณก็เขาน่าจะต้องการเอาชนะใจอยู่ นะคะ มันมีไพ่ของการมุ่งมั่นนะคะ ดูมีความมุ่งมั่นอยู่อะนะไม่คุณก็เขานะชาวธาตุดินนะ ทีนี้ ในบางเคสเนี่ยนะไอ้ข้อจำกัดที่คุณมีชาวธาตุดินมันอาจจะเป็นเรื่องอะไร ที่ทำให้คุณน่ะมองว่า เรื่องความรักเนี่ยยังไม่ได้เปิดให้ขนาดนั้น นะคะ แม้ว่าจะมีนะเอามองว่าบางคนอาจจะมีแล้วด้วยซ้ำนะคะ เพราะบางเคสเนี่ยไปวุ่นวายเรื่องงาน นะคะ ดูแลอาจจะงานเยอะงานแยะกำลังมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะทำการงานอะไรบางอย่างให้สำเร็จก็ได้ นะคะไม่อย่างนั้นก็คือเพราะงานเยอะมันก็เลยต้องไปมุ่งเรื่องงานก็เลยไม่ค่อยมีเวลา ให้เรื่องความรักนะคะแต่ในบางเคสอาจจะเฮ้ยมีคนเข้ามาเยอะๆในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะแต่คุณนะมีหนึ่งใน คุณมีหนึ่งในใจอยู่นะชาวธาตุดินนะคุณมีที่หนึ่งในใจอยู่แม้ว่าจะมีโอกาสทางความสัมพันธ์อะไรเข้ามานะคะอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งด้วยซ้ำแต่คุณไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่นะไม่ได้เปิดเพราะคุณน่ะ มีคนที่เป็นที่หนึ่งในใจแล้วนะคะหรือคุณไม่ได้เปิดเพราะอย่างที่บอกเรื่องงานนะคะเข้ามาก็ทำให้คุณไม่ค่อยมีเวลาก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจากหน้าไพ่เนี่ยมีเกณฑ์จะได้สละโสดไหมนะถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองอะชาวธาตุดินเอามองว่าคุณน่ะนะน่าจะมีโอกาสได้สละโสดเพราะว่า Six of Wands ที่ขึ้นมาใต้สำรับนั้นบอกว่า เนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จจริงๆไหมสามถ้วยก็มานะออมไม่ได้โมนะนะคะ เหมือนกับ คุณอาจจะจำเป็นต้องออกจาก comfort zone บางอย่างไหมมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายนะคะ มันเหมือนกับความสัมพันธ์ ที่คุณจะได้ไปสละโสดเนี่ยนะชาวธาตุดินนะคะ มันเหมือนกับมันเป็นอะไรที่อาจจะใช้เวลานะคะใช้เวลาในลักษณะดูเรื่องความมั่นคงเป็นหลักก็ได้เช่น ตัวชาวธาตุดินเนี่ย รอมีเงินมีทองให้มัน รู้สึกมั่นใจกว่านี้ แล้วคุณก็จะทำความสัมพันธ์นั้นให้สำเร็จนะคะประมาณนี้นะหรือตัวคุณเองอาจจะกำลังมองดูว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมั่นคงไหม มันจะ work ไม่ work อะไรยังไงนะคะ แต่ออกมาว่าถ้าคุณลุยอ่ะมันมีโอกาสสำเร็จสูงเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ดูจะไม่เร็ว เป็นโอกาสความมั่นคงที่มาพร้อมกับความรู้สึกดีๆ นะคะ ที่ดูแล้วใช้เวลาอย่างที่บอกไป เวลาในที่นี้เป็นไปได้ว่าระยะทาง เข้ามาเป็นตัวแปรนะคะอยู่ไกลกันนะต้องมีการโยกย้ายเดินทางนะคะ หรือความที่มันจะช้าในที่นี้เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันหรือเปล่าอายุศาสนาภาษาวัฒนธรรมระยะทางทัศนคติ นะคะที่มันอาจจะต้องปรับต้องจูนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีเหตุผลของมันที่ทำให้ มันต้องค่อยๆ ดูกันไปหว่านพืชหวังผลอะไรกันไปนะคะ นะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะคะหรือความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นเพื่อนกันนะคะแล้วมันมารักมาชอบมาถูกใจกันมันเลยต้อง เปิดตัวไม่ได้นะคะหรือว่าไม่กล้าเปิดตัวไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดเผยนะคะกลัวคนจะเข้ามายุ่งวุ่นวายก็เป็นไปได้นึกออกไหมมันจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างของมันค่ะ แต่ขอให้รู้ไว้เลยนะคะถ้า คุณลุยนะถ้าคุณไม่ยอมแพ้นะถ้าคุณลุยถ้าคุณไม่ยอมแพ้โอกาสสำเร็จ โอกาสที่จะได้สละโสดมีอยู่สูง วงเล็บต้องเปิดใจด้วยนะ ต้องเปิดใจด้วยนะออมมองเห็นว่าบางทีความสัมพันธ์ที่คุณจะไปประสบความสำเร็จอ่ะมันอาจจะมากับคนใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะที่เข้ามาทำให้คุณสับสนใจทำให้คุณวุ่นวายใจแต่คุณน่ะดูไม่ได้เปิดใจรับหรือว่ามีการปิดกั้นมีข้อจำกัด นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องไปประมวลเอาเนาะว่าตัวคุณติดอะไรทำไมคุณไม่เปิดใจรับคนใหม่หรือคุณมัวแต่งานเยอะงานยุ่ง นะคะเลยไม่ได้มีเวลาให้ความรักนะคะหรือตัวคุณอาจจะติดพันหรือว่า move on จากใครไม่ได้ก็เป็นไปได้เนาะนะบางที Eight of Swords นะคะ นั่นแหละไม่ว่าจะข้อจำกัดที่คุณมีจะคืออะไรอะถ้าคุณสู้ถ้าคุณลุย นะคะออมมองว่ามีเกณฑ์จะได้สละโสดในปีนี้ นะเราเลิกสับสนวุ่นวายใจได้แล้วนะเปิดตัวเองเยอะๆหน่อยนะคะชาวธาตุไฟนะ มีเกณฑ์สละไม่ใช่ชาวธาตุไฟขอโทษชาวธาตุดินค่ะขอโทษทีพูดผิดอีกแล้วพอง่วงแล้วเป็นอย่างเงี้ย ชาวธาตุดินค่ะขอโทษค่ะ โอเคทีนี้เราจะมาดูกันสักนิดนึง ในเมื่อนะคะชาวธาตุดินดูคุณอาจจะ ไม่ค่อยได้เปิดรับความสัมพันธ์ใหม่ๆสักเท่าไหร่หรือมัวแต่ไปสับสนวุ่นวายใจอะไรเนี่ย ขอดูหน่อยค่ะว่า คนที่เข้ามาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เข้ามาหาชาวธาตุดินเป็นยังไงบ้างคะ เอาแนวโน้มคนที่คุณจะได้สละโสดดีกว่าเนาะเพราะว่าชาวธาตุดินมีเกณฑ์จะได้สละโสดอยู่แล้วนี่มันมีโอกาสจะสำเร็จอะถ้าคุณไม่ไปมัวแต่สับสนวุ่นวายใจหรือปิดกั้นเนี่ย นะคะอ่ะงั้นเอางี้ดีกว่าขอดูพลังงานนะคะคนที่จะทำให้ชาวธาตุดินได้สละโสดค่ะ แล้วชาวธาตุดินมีโอกาสจะประสบความสำเร็จหรือได้สละโสดกับใครนะคะ Ace of Wands นะคะจะเป็นคนใหม่ๆเนาะ Page of Swords Queen of Cups The Judgment The Hermit ใต้สำรับนะคะ Nine of Swords ไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสจะได้ลงเอยหรือสละโสดกับคนใหม่ๆนะคะ ด้วยความรักเลยนะเป็นพลังงานที่โอ้โหสามารถพัฒนา นะคะความหวั่นไหวเล็กๆตรงนี้เป็นควีนได้เลยคือแบบสามารถที่จะพัฒนาเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดี แต่ ออมมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างนะคะ ออมมองว่าตัวชาวธาตุไฟอาจจะกำลัง มีความแพนิคหรือกังวลนะคะอยู่กับอะไรอยู่กับ สิ่งเก่าๆ อยู่กับวิบากกรรมเก่านะคะอยู่โฟกัสอยู่กับอะไรเก่าๆอาจจะเป็นคนเก่าเหรอนะชาวธาตุดินคุณอาจจะติดกับคนเก่าอยู่หรือเปล่านะคะ ติดแหมะอยู่ตรงนั้นก็เลยทำให้โอกาสที่จะได้ลงเอยหรือสละโสดกับคนใหม่ๆตรงนี้มันเลยถูกปิดกั้นหรือเปล่าเนี่ยนะ เป็นไปได้ว่าถ้าคุณไม่เปิดใจถ้าคุณมัวสับสนใจชาวธาตุดินคุณมีโอกาส เขาเรียกว่าก็อยู่เป็นโสดไปนะแล้วซึ่งถามว่าคุณยินดีไหม The Hermit นี่คือน่าจะนะคะรักสันโดษอยู่คนเดียวได้นะคะ นะคุณน่าจะแพนิคหรือยังรู้สึกวิตกกังวลอยู่กับ สิ่งเก่าๆไม่ว่าจะเป็นความทรงจำหรือว่าจะเป็นคนเก่าๆนะคะ แต่ออมมองว่าพลังงานเนี่ยคนใหม่มาแรงมากๆนะ The Lovers The Fool เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาพูดมาคุยกันแล้ว ออมเชียร์ไม่อยากจะบอกว่าเชียร์ ออมอ่านตามหน้าไพ่นะคือออมมองว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆอ่ะ ชาวธาตุดินคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ๆกับ คนที่เป็นเนื้อคู่ซึ่งมีโอกาสเป็นคนใหม่ๆสูงมาก สามารถพูดคุยถึงอนาคตได้เลยนะคะอย่างที่บอกว่าคุณมีเกณฑ์สละโสด ในปี 2565 เพียงแค่คุณเปิดใจไม่ปิดกั้นและไม่มัวแต่ไปสับสนใจ นะคะไม่มัวแต่ไปรักสันโดษอะไรตรงนี้นะชาวธาตุดินก็จะมีโอกาสนะคะ น่าจะมีโอกาสได้หลุดพ้นจากวิบากกรรมเนาะแล้วก็จะได้แบบมีความสุขกับความรักนะคะ แต่ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าแล้วใครล่ะนะที่ชาวธาตุดินจะได้สละโสดด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะการงานนำพามาให้ได้รู้จักกันนะคะ เจอกันปุ๊บก็เรื่องงานเลยหรือว่ามี passion นะคะอะไรต่างๆที่ดีๆหรือเรื่อง18บวกก็ได้นะคะเป็นเรื่อง18บวกก็ได้ เป็นการเจอกันที่เหมือนกับ บางทีคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนดูเอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะคะคนที่มีแนวโน้มจะได้สละโสด ชวนชาวธาตุดินสละโสดเนี่ยนะ คนคนนี้อาจจะดูเอาแต่ใจตัวเองหน่อยเนาะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ ไม่ชอบความสัมพันธ์ในลักษณะที่จะเอาแต่เรื่อง18บวกมาก็ได้เนาะหมายความว่าไงหมายความว่า ถ้าจะเข้าหาฉันในเชิงแค่เรื่อง18บวกหรือเซ็กส์ไม่เอานะอะไรเงี้ยเป็นไปได้อาจจะเป็นคนบุคลิกลักษณะแบบนั้นนะคะดูแล้วคนคนนี้เป็นคนที่มีความรักในเชิงโรแมนติก นะอาจจะอ่อนหวานโรแมนติกมีความเป็นแม่สูงมีความอบอุ่นนะแต่ก็ในทีก็ขี้งอนขี้ดราม่าขี้น้อยใจด้วย นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างพูดอะไรตรงไปตรงมาสักนิดหนึ่งนะคะ รู้สึกอย่างไรประกาศออกไปงอนก็ประกาศดราม่าก็ประกาศน้อยใจก็ประกาศออกไปอาจจะเป็นคนช่างจ้อช่างพูดช่างเจรจานะคะหรือว่าทำงานในส่วนของ PR ทำงานในส่วนของการที่ต้องได้พูดได้สื่อสารประชาสัมพันธ์นะคะหรือจะเป็น ทำงานในเชิงแบบ ในการที่จะได้ปลุกฟื้นคนอาชีพหมอแพทย์พยาบาลหรือว่า หมอทุกแขนงนะคะหมอดูก็ใช่นะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับกาชาดก็ได้นะคะ เนื้อคู่ของชาวธาตุดินนะคะเอามองว่าคนคนนี้ อาจจะเป็นคนที่สามารถ ปลุกใจคนได้คือยังไง หมายความว่าความอบอุ่นของเขาความเป็นเพศแม่ของเขาเขาสามารถพูดให้คนเนี่ยเฮ้ยรู้สึกดีขึ้นมาได้นะ หมายความว่าไงก็เป็นกำลังใจที่ดีได้นะคะสามารถพูดเยียวยาใจคนได้นะแต่ไอ้ครั้นจะน้อยใจดราม่าก็พูดตรงๆเช่นเดียวกันนะคะไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยอย่างนั้นนะคะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักสันโดษเนาะ นะคะโลกส่วนตัวสูงนะคะรักสันโดษชอบปลีกวิเวกชอบปฏิบัติธรรมหรือเป็นนักปฏิบัติธรรมไปเลยนะคะประมาณนั้นก็ได้เป็นคนที่อาจจะยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆสักนิดนึงเนาะเป็นคนที่มีความแพนิคมีความกังวลวิตกกังวลอยู่กับความคิดความเครียด นอนไม่ค่อยจะหลับพักผ่อนไม่พอนอนน้อยนะคะหรือว่า มักจะเขาเรียกว่าเป็นทุกข์เพราะความคิดตัวเองอะนะเป็นคนเจ้าทุกข์ก็ได้เนาะ เป็นคนทุกข์กับความคิดตัวเองนะคะ แต่ตัวเขาเองอาจจะชอบอะไรที่มัน สบายๆนะคะคนคนนี้เป็นคนชอบอะไรที่แบบสนุกสนานร่าเริงวงการบันเทิงการเดินทางการได้ท่องเที่ยวชอบหมาแมว ชอบอะไรที่มันแบบสดชื่นนะคะดอกไม้อากาศดีๆแสงแดดอ่อนๆอะไรเงี้ยนะคะเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่มันเย็นอกเย็นใจสบายใจอิสระนะคะอาจจะรักอิสระก็ได้นะคะแล้วก็ คนคนนี้เป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ได้รับการยอมรับนะคะจากมวลมหาประชาชนเนาะ The Lovers นะคือ ดูแล้วไปเข้ากลุ่มเข้าทีมกับใครที่ไหนก็ได้รับการยอมรับอะอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะสามารถให้คำแนะนำเป็นผู้พูดคุยที่สบายใจนะการได้คุยกับคนคนนี้เอามองเห็นเป็นความสุขเป็นความสบายใจ ไปทางไหนก็เลยมีคนต้อนรับเขานะคะ เป็นที่ปรึกษาที่ดีเนาะเอามองว่านะคนคนนี้นะคะ และนี่ก็คือ คนนะคะที่จะทำให้ชาวธาตุดินเนี่ย นะคะได้สละโสดในปีนี้มีข้อแม้นิดเดียวแค่นั้นคือ คุณต้องเปิดใจเปิดโอกาสไม่สับสนใจนะคะแล้วก็ไม่โฟกัสกับสิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะก็จะมีข้อแม้นิดนึงนะคะก็จะได้สละโสดแน่ๆนะคะจากไพ่นะเพราะเมื่อกี้มันก็มี3ถ้วยมีอะไรเนี่ยใต้สำรับตรงนี้ก็มี1ถ้วยขึ้นมาเห็นไหมนะคะมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์โอเคก็ดีใจด้วยนะคะชาวธาตุดินเนาะ ออมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ออมพูดดินไฟสลับกันหรือเปล่านะทุกคนถ้าออมพูดเดี๋ยวดินเดี๋ยวไฟขอโทษนะเพราะว่าออมง่วงนะคะออมง่วงและเพลียมากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าพูดผิดพูดถูกขอโทษแต่คลิปนี้เป็นของชาวธาตุดินนะคะนะขอโทษด้วยจริงๆช่วงนี้ออมเบลอมันง่วงแล้วเหมือนร่างกายมันเพลียค่ะ นะคะอย่างน้อยก็ดีใจกับชาวธาตุดินทุกคนนะคะ เอาล่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์สายมูด้วยนะคะมีมังกรปั้นมือผสมไม้มงคลนะคะที่ออมเอามาช่วยลุงลันขายนะแกเจอสถานการณ์โควิดก็เลยขายไม่ดีเอามาช่วยเขาขาย นะคะก็จะมี599แล้วก็899นะคะมี2ทรงนะคะแล้วก็จะมีตัวเซรั่มและสบู่หน้าทองนะคะจดอย.เรียบร้อยผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะเซรั่มก็จะลดฝ้าหน้านิ่มเด้งกระจ่างใสชุ่มชื่นนะคะเป็นไฮยาลูรอนนะทุกคนนะแล้วก็ถ้าเป็นสบู่ก็ธรรมชาติ 100% เน้นนุ่มเนียนนะคะเน้นกระจ่างใสลดสิวเป็นเซตพื้นฐานนะทุกคนหมายความว่าไง เอาไปใช้คู่กันกับโลชั่นเจลครีมของเพื่อนได้เลยเป็นเซตพื้นฐานเป็นเซตที่เขาเรียกว่าสุขภาพผิวดีจากข้างในอะนะคะเพราะมันเป็นส่วนผสมธรรมชาตินะแล้วยิ่งสบู่อ่ะมันเป็นน้ำมันธรรมชาติทุกคนใช้แล้วจะติดใจมากๆเลยนะ เป็นน้ำมันธรรมชาติที่ลดสิวได้นะคะไม่ได้ก่อให้เกิดสิวนะไม่อุดตันใดๆนะคะล้างเครื่องสำอางเบาๆได้หมดจดนะนวดนานๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีตัว สีผึ้งเมตตามหาเสน่ห์นะคะตลับเงินจะริดแรงกว่าตลับทองนะคะตลับเงินจะ399ตลับทอง299นะคะเซรั่ม299สบู่199แต่ออมมีโปรโมชั่นช่วงนี้สอบถามกันเข้ามาได้นะคะหรือสนใจก็เข้าไปดูที่เพจนะออมแปะไว้ให้ Facebook IG แล้วก็ Shopee นะคะแล้วก็จะมีเทียนเสริมดวงนะที่ไม่ได้เอามาโชว์นะเสริมความรักการงานการเงินใครสนใจเสริมด้านไหนทักทายถามกันเข้ามาได้นะอุดหนุนออมได้นะคะทุกคนเอาล่ะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะวันนี้ Aom Magic Tarot ก็จะลาไปก่อนแล้วนะคะชาวธาตุดินทุกคนนะคะบ๊ายบาย